ครับบัด
จ้า
หน้าแลบ่น้องหนึ่ง
จ้า
ครับก็สิซีนมัน กระบวนการซีนครับ นี่คือตัวอย่างเนาะแล้วเฮ็ดหน้าแลเนาะน้องหนึ่งนี่
จ้าตัวนี้คือแข็งแล้วจ้าพร้อมส่งแล้วจ้า
นี่เก็บไว้โดนแล้วเด้นี่ยังสดคือเก่าเนาะน้องหนึ่งนี่เบิ่ง
จ้าเห็ดผึ้งดำจ้าดอกนึงจ้า ผึ้งขาลายจ้าพี่น้อง ดอกเห็ดกอจ้าบัดนี้ว่าหันเอาเห็ดกออ้าวบัดนี้เอาเห็ดกอแดงจ้า จ้าพี่น้องอีกจุ่มนึงจ้าเอาจุ่มแล้วก็สิพาไปเอาบานได้จ้า
ที่แพ็คเห็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
สิพาไปเบิ่งว่า เอาเห็ดไปนี่แล้วสิไปเฮ็ดจังไดเนาะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินในวันเสาร์ที่25กันยายน2564จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ภูเขาเบิ่งทั่วโลก
เริ่มต้นเฮ็ดเผิงดำจ้ามื้อนี้
พอกันนี่เช้าอากาศฝนพรำคือเก่าครับ
จ้า
จะบ่แห้งปานใดเนาะครับฝน ไปปล่อยฝนพายุครับ
จ้าเฮ็ดเผิงไข่จ้า ดอกใหญ่ๆจ้า
แก่แล้ว
แข็งดีอยู่จ้า อีกดอกหนึงจ้า ตัวนี้ดอกน้อยจ้า
เฮ็ดผึ่งไข่และเฮ็ดหยังน้องหนึ่งบัด
เฮ็ดกอจ้า
นะครับไปเบิ่งเฮ็ดกอน้ำน้องหนึ่งครับ
กอใหญ่จ้าจุ่มหนึงจ้า
เสาร์วันเสาร์ที่25กันยายนนะครับมื้อนี้ พายุก็ยังบ่ทันออกครับไปเรื่อยๆครับ ละงูขาววันหนึ่ง
จ้าเฮ็ดละโงกขาวดอกหนึงจ้า
กำลังงะเนาะ
จ้าแต่อันนี้เพิ่น
เข้ามามื้อนี้ก็ เข้ามา 6:30 นะครับเนาะแต่เช้าอยู่ครับมื้อนี้ 6 โมงเช้านะครับ เพื่อบ่ายมาฝนตกเนาะครับเนาะ ไปลุ้นกันเบิ่งเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง เอาเฮ็ดเผิงคาลายน้องหนึ่งครับ
จ้าเฮ็ดเผิงขาลายบานอยู่จ้าหางยังแข็งอยู่จ้า เผิงไข่จ้าสองจุ่มจ้าอยู่นี่ จ้าพี่น้องเฮ็ดเผิงขาลายจ้าดอกหนึง เห็ดไข่จ้าบัดนี้
เพิ่งขาลายครับบาน สามขา
กอหนึ่งจ้ะ สามดอก ผึ้งดำจ้าบัดนี้หลังจากเอาเห็ดผึ้งขาลายแล้ว
ตอนนี้บ่แม่นแน่นอนหนึ่ง เห็ดหยังหมู่นี่ครับ
เห็ดกอจ้าบัดนี้ อีกดอกหนึ่งจ้า จ้าอีกจุ่มหนึ่ง กอใหญ่จ้า จุ่มงามๆเลยจ้ะ ยังอีกอยู่จ้า เห็ดกอเอาจ้า
เกิดนำกันเลยเนาะ
จ้ะ
กับกอใหญ่
สองดอกจ้ะ
บ่พี่น้อง
เห็ดกอจ้า
หลีขนาดเนาะ
จ้ะ หลีปานนี้ได้จ้ะจังยัง
พี่น้องก็หลายได้มื้อนี้ก็ได้เนาะ
จ้า
จักห้อยรถจักไผเต็มตาลงมาแล้วก็มีครับ สวนกันอยู่ทางเข้ามาครับ
ตัวนี้ลังแหลจุ่มจ้ะดอกหนึงจ้ะ
บ่ครับเพลขาวๆน้อยหนึ่ง
จ้า
เป็นบ่แนวนี้ก็บ่เหลือนะน้องหนึ่ง
จ้ะ เห็ดกอใหญ่จ้า อ้าวขาหลุดพี่น้อง จ้ะ
ครับ
นี่จ้าดอกหนึงจ้ะ ขาใหญ่ๆ ดอกจุ่มๆจ้ะ
เห็ดหยังอีกบาน
เห็ดกอจ้า
เอาเห็ดกอหนึ่งครับ
จ้าพี่น้องอีกจุ่มหนึงจ้ะเอาจุ่มแล้วก็สิพาไปเอาบานได้จ้ะบานนี่
เห็นไว้หรือบ่
เห็นแล้ว จ้าบานเพิ่นจ้ะ อีกจ้าเห็ดกอใหญ่อีกจ้า อีกจ้าจุ่มเห็ดกองามๆจ้ะ
มันใหม่ๆแน่นอนครับยังบานทางนั้น
เห็ดกอจ้า
เห็ดกออีกครับ อันหนึ่งครับ เป็นเห็ดขาสั้นเนาะหนึ่ง
จ้ะ
เห็ดกอก็ได้
จ้าเห็ดลังเหลือสีชมพูจ้าดอกหนึง จ้าเห็ดผึ่งขาลายดอกหนึงจ้าเก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องมื้อนี้
ผลงานครับ
เครื่องสีเครื่องตาจ้ะ
เบิ่งกันต่อนะครับ หนึ่งหนึ่งมากันในดอกเนี่ยสิเต็มใบมันหนึ่งหนึ่ง
จ้างามแห้งจ้ะ จ้าเฮ็ดลังเหลียอีกจ้า
หรือว่าเห็ดนาแลนะครับ
จ้า
เมื่อท่านพอหมู่แล้วหนึ่ง
จ้า
เห็นหมุงละดอกนาแลก็ได้
จ้าลังเหลียสีชมพูจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้าดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้า
จุ่มสวยๆเนาะ
จ้า เห็ดผึ้งขาวน้อยจ้าดอกหนึ่ง
ทองกับขานเป็นยังไง นี่แหละครับลักษณะเห็ดผึ้งข้าวน้อย
ผึ้งขาเตี้ยจ้าหรือเห็ดผึ้งขมิ้นเนาะพี่น้องมีดอกหนึ่งจ้า จุ่ม
เตี้ยแล้วก็
เห็ดโกจ้า จุ่มจ้า เห็ดเรื่องเหลียสีชมพูจ้า ดอกหนึ่งจ้า จ้าเห็ดเรื่องเหลียจ้า ย่างอีกจ้า จ้าจุ่มหนึ่งจ้า
ครับบัด
จ้า
นาแลบ่น้องหนึ่ง
จ้า
ออกเบิดนี่กำลังเห็นหมู่แหลกเนาะมื้อนี้
จ้า
จักดอก
หกดอกจ้า จ้าเห็ดกออ้าวจ้า ดอกนึงจุ่มเพิ่นตัวนี้ สองดอกจ้ามึง จ้าเห็ดกออ้าวอีกจ้า จุ่มหนึ่งจ้า เห็ดกอจ้าบัดนี้ว่าหันเอาเห็ดกออ้าวบัดนี้เอาเห็ดกอแดงจ้า
ก็ใหญ่เนาะ
จ้า จ้าเห็ดกอได้นี่จ้า เห็ดกอเกิดอยู่ในถ้ำจ้า สองจุ่มจ้า นี่จ้า จุ่มเห็ดกอจ้า
มานี่ได้3-4ดอกครับจะได้พาย้ายลงทางไปทางลุมครับบาน บางหันไปออกจากข้ามเต็นแล้วเนาะครับสิลงไปทางป่าน้องแปลกบาน สภาพป่าครับ ฝนก็มืดมาอีกแล้วครับ บ่เป็นหยังครับมื้อนี้เตรียมร่มเตรียมอันนี้มาเรียบร้อยนะครับไปลุยกันต่อครับ
ก็จุ่มดอกนึง ผึ่งขาลายจ้าพี่น้องดอกนึงจ้า ก็อ้าวจ้าตัวนี้ จุ่มเพิ่น ผึ่งไข่จ้า ดอกนึงจ้า
เฮ็ดหยังเลยน้องหนึ่ง
เห็ดแดงหนาจ้า เห็ดอุ่งนกหน่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่จ้ะ ดอกหนึงจ้ะ
ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
จะตกจะเช้าอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้25กันยายนได้ครับ ครับสภาพป่า ของหันจะฝนแบบแห้งครับ พายุนะครับเนาะ ไปลุ้นกันอีกครับ
จ้าเห็ดผึ้งไข่จ้ะ ดอกหนึงจ้ะ จุ่มเพิ่นจะจุ่มหนึง จ้าเห็ดผึ้งไข่ดอกงามๆเลยจ้ะ
ตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าบ่แห้งครับซ่าๆไปนี่แหละครับ
เห็ดผึ้งดำจ้าดอกหนึงจ้า ท้องยังขาวๆอยู่
พี่น้องสรุปเห็ดกันครับบาดนี้
จ้า
มื้อนี้ได้กายเครื่องตาขึ้นมาน้อยหนึงเนาะ
จ้า
เห็ดมันหยุบหรือจังใดน้องหนึ่ง มีเห็ดหยังแหน่
สิแม่นละจ้ะมีเห็ดเผิงเห็ดรวมๆจ้ะมื้อนี้
นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธีแพ็คเห็ดเนาะครับเนาะ
จ้า
สิพาไปเบิ่งว่า เอาเห็ดไปนี่แล้วสิไปเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ เพื่อที่ฮอดมือพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สั่งเนาะครับ
จ้า
ว่าสิเป็นจังไดแหน่
เอาถ้าติดตามเบิ่งในบ้านอีกเทื่อนึงนะจ้ะพี่น้อง
ไปครับไปเบิ่งไปติดตามเบิ่งครับขั้นตอนครับบ้านหลังจากมาฮอดบ้านเฮ็ดจังได๋หนึ่งไหม
จ้า ก็สิมาคัดแยกเห็ดจ้ะพี่น้องวันนี้ จ้ะ
คัดแยกออกเนาะครับเนาะ
จ้ะเห็ดผึ่งใส่เห็ดผึ่งจ้ะ
เห็ดกอก็ใส่เห็ดกอเนาะ
จ้า พี่น้องบัดนี้ก็สิมาสั่งแล้วจ้ะตัวนี้เป็นเห็ดรวมจ้ะ เห็ดกอตัวนี้
สั่งก่อนเนาะ
จ้าต้องสั่งก่อนจ้ะ
จึงจะเอาไปเป็นขั้นตอนการถนอมอาหารครับ
จ้ะ
เก็บไว้ได้โดนปานใดหนึ่ง
เก็บไว้ได้โดนจ้ะว่าแต่แช่ห้องฟรีซเป็นปีก็ได้จ้ะ2 ปีก็ได้
เก็บไว้ได้ตลอดชีพเนาะว่าจะไฟบ่ดับ
จ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดรวมด้วยจ้ะพี่น้อง
นะครับเห็ดเก็บมาของหันนะครับมื้อนี้ได้บ่หลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เพราะว่า ฝนมันนำหลายเห็ดมันยุบบ่จักครับ
แม่นจ้ะ ตัวนี้ก็ดอกน้อยๆเพิ่นจะเอาใส่เลย
สิเลือกเอาแต่ดอกจุ่มๆมันเนาะ
จ้ะ
ดอกบานก็สิเอาไว้แกงครับ
ดอกบานเอาไปแกงกินเองจ้ะพี่น้อง จ้ะ
นี่นะครับ
1 กิโลแล้วจ้ะ
นี่นะครับพอสั่งแล้วก่อนเนาะ
จ้ะ
ก็กลายมาเนี่ยอยู่เนาะเกือบขีด
จ้ะ
เพื่อไปนำบานก็สิสู่ขั้นตอนการล้างมันน้องหนึ่งมัน
จ้า อันนี้ก็สิปาดขาพี่น้อง ล้างจ้ะ
ล้างสองน้ำมื้อหนึ่ง
จ้ะ
เพื่อความสะอาดนะครับเพื่อดินหลุดครับ
แช่น้ำไว้จ้ะจะข้าวจังล้างจังล้างง่ายพี่น้อง
ให้มันหลุดเนาะ
จ้ะให้ขี้ดินเพิ่นรุดลงก่อน
นี่ขั้นตอนแรกครับ ยังบ่ทันฮอดขั้นตอนสำคัญครับ ติดตามถ้าเบิ่งอีกมีที่เด็ดอยู่ครับ นี่ครับ เตรียมปากกาไว้ก็ได้เด้อครับผู้ใด อันนี้ครับ ล้างน้ำแรกแล้วครับ แล้วก็มาล้างน้ำสองเนาะน้องหนึ่งขั้นตอนแรกครับนี่ สองน้ำก็สะอาดนะครับ หรือท่านใดอยากเอาหลายน้ำก็ได้ครับเพื่อความสะอาด แต่ว่าหมู่ผมนี่สองน้ำก็สะอาดแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ครับ เห็ดที่เก็บมาว่างั้นล่ะครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปกันต่อครับบัด ต่อไป
จ้ะก็ล้างใส่ตะกร้าจ้ะบัดนี้พักไว้ก่อน จังสิได้เอาไปลวกจ้ะบัดนี้
พักให้สะเด็ดน้ำเนาะ
จ้ะ
ต่อไปก็สิเริ่มขั้นตอนที่สองเนาะบัด
จ้ะ เห็นน้ำข้างหม้อจ้ะบัดนี้
ใส่หลายปานใดน้ำน้องหนึ่ง
ใส่บ่หลายจ้ะ
ขั้นตอนที่สองครับ เอาน้ำใส่ประมาณขันใหญ่หนึ่งครับ ต่อเห็ดกิโลหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
นี่แหละครับ ต่อไปครับเคล็ดลับนี่ก็คือใส่หยังเนี่ยน้องหนึ่ง
ใส่รสดีจ้ะ
รสดีประมาณ ช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ
จ้ะ
หรือช้อนเฮาซดแกงนี่แหละครับ
จ้ะ
เอิ้นช้อนโต๊ะครับแต่ช้อนชานี่คือช้อนกาแฟนะครับ ขั้นตอนที่สองครับตอนนี้สำคัญเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะบักนาวลงน้ำจ้ะ
ประมาณครึ่งหน่วยเนาะครับ
จ้ะ
ต่อเห็ด1 กิโลครับใส่เพื่อหยังเห็นเป็นหยังน้ำมะนาว
บ่ให้ดำจ้ะบ่ให้เห็ดดำ
บ่ให้เห็ดมันเปลี่ยนสีนะครับให้เห็ดมันคงสภาพสี ต่อไปก็จังถ้าเบิ่งกันอีกครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วครับบาดนี้ ก็นำเห็ดลงมาแล้วน้องหนึ่ง
จ้ะก็สิได้เอาเห็ดใส่จ้ะบัดนี้
นี่นะครับ
ขอคนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นยุบจ้ะ
สาเหตุที่ เฮาใส่รสดีนำนี่เพื่อหยังน้องหนึ่ง
สิมีน้ำนัวมันจ้ะพี่น้องมันจะสิแซ่บจ้ะไปฮอดกะแกงเลยนะจ้ะ
แล้วก็ใส่บักนาวบ่ให้มันเปลี่ยนสีเนาะ
จ้ะ
มาครับบาดหลังจากเดือดได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปน้องหนึ่งเฮ็ดจังไดบัด
ขั้นตอนต่อไปนึงก็สิตักขึ้นมาจ้ะ ตักเข้ามานอกน้ำเย็นแล้วก็เอาใส่ตะกร้าไว้จ้ะบัดนี้ แล้วถ้าติดตามเด้อจ้ะ
กะให้เห็ดมันนุ่มๆเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
หรือให้สุกเลยก็ได้แม่นบ่
จ้ะสุกเลยก็ได้จ้ะ
นะครับถ้าสุกเลยบางเทื่อมันก็สิน้ำหนักสิลดเด้อครับแม่นบ่น้องหนึ่งหรือเพิ่ม
แม่นจ้ะ ค่ะเห็ดเผิ่งนี่สิเพิ่มจ้ะแต่ถ้าเป็นเห็ดกอเห็ดดินนี่สิลดจ้ะ
กับเห็ดปวกนี่ลดเนาะ
จ้า
ครับถ้าเบิ่งการตากบัด
จ้ะก็สิได้ตักขึ้นจ้ะบัดนี้ ตักแล้วก็เอาไปนอกน้ำเย็นจ้ะพี่น้องบัดนี้
นี่นะครับ สังเกตเบิ่งเห็ดสิบ่เปลี่ยนสีเลยเด้อครับ
จ้ะ เดี๋ยวจะเอาพินเห็ดกอดอกงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
ถ้าเราบ่ใส่ บักนาวนี่ เห็ดสิดำเลยเด้อครับเป็นเห็ดกอเห็ดแนวนี่มันสิดำเลยเนาะ
จ้ะ
นี่เคล็ดลับดีๆชนิดหนึ่งครับ
จ้ะบัดหาพี่น้องเอาไปเฮ็ดจ้ะเอาไปนำใส่ต่อ เอามานอกน้ำเย็นจ้ะนี่ นอกน้ำเย็นแล้วน้องนึงก็สิตักค่ะ ตักไปพักไว้ให้น้ำเพิ่นออกเบิดจ้ะ
นี่แหละครับ วิธีการ เอามาพักให้น้ำมันสะเด็ดเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ เฮาก็จั่งสิไปซีนอีกเทื่อนึงจ้ะบัดนี้
สังเกตเบิ่งดอกเห็ดครับ
ยังงามคือเก่าจ้ะ
ยังเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็สู่ขั้นตอนการซีนเนาะบัดเนาะ
จ้า
ใส่ถุงเนี่ยผมสิแนะนำถุงครับ ครับถุงน้องหนึ่งแนะนำเป็นถุงแนวใด
นี่จ้ะ ถุงซีนโดยเฉพาะจ้ะถุงห่อนถุงอันนี้จ้ะบ่ได้เด้อจ้ะซีนบ่ได้คันเป็นถุงห่อน
ถุงยางหนาเนาะ
จ้ะเป็นสิ่งถุงซีนโดยเฉพาะจ้ะ
พิเศษ เอาใส่ถุงเนาะครับบัด
จ้ะก็สิตักใส่ถุงจ้ะบัดนี้
นี่ครับดอกเห็ดก็ยัง ดอกเป็นดอกครับเห็ดกอก็ยังแดงคือเก่าอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้ะยังงามอยู่จ้ะ
เห็ดผึ้งไข่เห็ดนี่เป็นเห็ดรวมเนาะ
จ้ะนี่เห็ดรวมจ้ะ
นี่ครับก็สิประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็
สิได้เอาน้ำนัวใส่น้ำเลยจ้ะพี่น้องไปหอดก็ได้แกงเลยจ้ะ บ่ได้ใส่หลายจ้ะใส่น้อยๆ
ธรรมดาผมว่าจะเอาน้ำนี่ แถมไปให้พี่น้องนำนะครับย้านมันเน่าเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าก็ สิพัฒนาไปเรื่อยๆครับจะเอาน้ำนัวใส่ขวดไปนำบ่ยักปัญหาครับ
จ้า
ครับเอามาสั่งมึงบัด
จ้าตัวนี้คือลวกแล้วจ้ะพี่น้อง
ได้เกือบโลขีดเนาะ
จ้า
ประมาณโลขีดหนึ่งครับลวกแล้วเลย
จ้า
บัดนี้ก็จะเอาไปซีนครับ
จ้า
นี่ครับเครื่องซีนนะครับเนาะ
จ้า
พ่อแม่พี่น้องก็ ซื้อได้ครับ สั่งในแอปก็ได้ครับ
จ้า
แอปที่โฆษณาอยู่ใน คลิปผมนี่ก็มีครับ เป็นของลาซาด้านี่ก็ได้เนาะสั่งมาจาก Lazada 200กว่าบาทเนาะน้องหนึ่งนี่
จ้า
นี่ครับก็สิซีนมัน กระบวนการซีนครับ ตอนนี้ฝนก็ตกมาอีกแล้วน้องหนึ่ง
จ้าฝนก็เริ่มมาอีกแล้วจ้าใครอยู่ฮอดเฮือนแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้
อุปสรรคเบิดมือกันแหละของการเก็บเห็ดเลยได้มาซีนอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับ
จ้า
เห็ดก็อยากยุบแน่ได้อน้องหนึ่งฝนตก
จ้า
ครับ หลังจากซีน
จ้า เปลี่ยนเรียบร้อยจ้า
เบิ่งลักษณะบาน นี่นะครับก็เป็นอัน เสร็จนะครับ
จ้า
ปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะน้องหนึ่งยังเอาไปแช่ฟรีซ
จ้าเย็นแล้วเราจะเอาไปแช่ห้องฟรีซจ้าบัดนี้พี่น้อง
สำหรับท่านที่บ่มีตู้ก็แช่ในช่องฟรีซตู้เย็นก็ได้เนาะ
จ้าได้คือกันจ้า
นี่คือตัวอย่างเนาะแล้วเฮ็ดหน้าแลเนาะน้องหนึ่งนี่
จ้า จ้าตัวนี้คือแข็งแล้วจ้าพร้อมส่งแล้วจ้า
เก็บ นี่เก็บไว้โดนแล้วเด้นี่ยังสดคือเก่าเนาะน้องหนึ่งนี่เบิ่ง
จ้า
หลังจากนั้นก็สิพร้อมส่งเลยครับนี่แล้วล่ะ เก็บไว้กินได้ตลอดชีวิตนะครับนี่
จ้า
มาแต่อย่าออกคันเอาออกจากช่องฟรีซแล้วคันเฮาเก็บมันโดน เขาไปประกอบอาหารเลยครับ คันไฟบ่ดับบ่หยังนี่ เก็บไว้กินได้ตลอดครับ มาครับบัดคุยกับน้องหนึ่งครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกวิธีพี่น้องลวกเห็ดเนาะจ้ะแช่ห้องฟรีซไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า